โอ้ คุณ หลังแรกมีแต้มครับ โอ้ย คือมาหมานแต่หนูท้องขาวซะเนาะ ป๊าด ครับ อยู่ช่องคิมน้อย CHANEL เหมือนเดิมครับ วันนี้พามาตามล่าหนูครับ อ้าว ไป เพิ่งเกี่ยวข้าวครับอันนี้ จักจะมีรอยไหม ไม่ได้มาดูไว้ก่อนครับ มาสุ่มใส่เลยครับอันนี้ นั่นไง โอ้ รอยรูเก่าครับ นี่ไง นี่ครับ มีอยู่ครับ เห็นไหมครับ นี่รอยมันกัดข้าวกัดหญ้าเล่น แต่ว่ารอยกัดนานนะครับ นี่ครับ ขุยมัน นี่ขุยมันครับ แล้วเดินดูไปเลยครับ ทุกคน ดูรอยตีนมันนะครับ วิ่งไปนู่นครับ โอเคครับ เราดักเลยครับ นี่ครับ รอยโกยกินครับ รอยใหม่ๆ ครับ มันกัดต้นข้าวนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ทาง รอยกล้วยใหม่ก็มีครับ รอยกล้วยใหม่เต็มเลย นี่ครับ รอยกล้วยใหม่ครับ มีอยู่ครับ หนูพอได้หาอยู่ครับ แต่จักมันจะมีตัวไหมอะไรเนี่ย ผมว่าต้องมีตัวแหละ นี่ครับ ทางมันเต็มชิดเลย เต็มชิดเลยครับทาง โอเคครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมารอดูตอนคืน เดี๋ยวรอดูตอนคืนครับ สวัสดีครับ พามายามบ่วงครับ ไปครับ ไปดูกันครับ แรกครับ หลังแรกมีแต้มครับ นี่ครับ นี่ครับ แต้ม หนึ่งแต้มครับ หลังแรก โอเคครับ หมานครับ โอเคครับ เขย่าตอกด้วยครับอันนี้ หลังแรก หนูท้องขาวครับ เอาครับ พอได้ขั่วอยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ จะพอมีจักแต้มอีกไหม นี่รอยศูนย์ครับทุกคน รอยศูนย์ เราใส่ไปไหมครับ หลังถัดมาก็ศูนย์ครับ นี่ครับ หลังนี้ก็ศูนย์ครับ โอเคครับ จะใส่ไปไหมครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เนี่ย เมื่อคืนนี่ มายามบ่วง ได้ พอจะได้หนูปุ๊บ แบตกล้อง แบตโทรศัพท์หมด เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ถ่ายดู ผมก็ลืมดูไป แบตหมดเลย ไม่ได้ถ่ายต่อ แต่ว่าคือเก่าครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้หนูแค่ตัวเดียวครับ ตัวนั่นแหละ แต่ว่ามีรอยซูนเต็มเลยครับ เอามารอ มาลุ้นกันครับ ตอนเช้านี่จะมีอีกตัวไหม อากาศครับ หนาวๆ ครับ โอ้ย โคราชบ้านผมยิ่งแต่หนาวแล้วครับ ตอนนี้ โชคชัยกำลังหนาวเลยครับ แต่วันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ อย่าง 2 วัน 3 วันที่แล้วดิ นั่นอันเชิงหนาวจัดครับ 10 กว่าองศาเลย ไปครับ เดี๋ยวไปดูตอนถึงบ่วงครับ นู่นครับ บ่วงทุ่งนานู่น ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ไปครับ ไปดูกันครับ มาดูกันครับ โอ้ คุณ ครั้งแรกมีแต้มครับ โอ้ย คือมาหมานแต่หนูท้องขาวซะเนาะ ป๊าด แต่ตัวอ้วนดีครับ หนูท้องขาว <laughs> หนูท้องขาวครับ เอาครับ โอเคครับ โอ้ ตัวนี้เชิงตัวใหญ่ครับ โอเคครับ ไปดูหลังต่อไป อ้าว ทุกคน หลังนี้ก็มีแต้มครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ยังไม่ตายเลยครับหลังนี้ นี่ครับ หนูท้องขาวอีกแล้วครับ โอ้ หนูท้องขาวครับ ไปครับ ไปดูหลังต่อไปครับ อีหลังนี่ โอ้ ผมดักไว้อย่างงี้ใช่ไหมล่ะ นี่นะครับ บ่วง ดักไว้อย่างงี้ มันมาโกยดินปิดปากบ่วงผมเลยครับ นี่ หลังนี้รอยศูนย์ครับ ครับ ยอมนี่หมดแล้วครับ ใส่ไว้ไม่กี่คันนะครับ ประมาณจักแปดคันเก้าคันได้มั้งครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าผมก็เชิงดักถี่ลาครับ เดี๋ยววันนี้จะลองมาซ้ำอีกครับตอนเย็น พอได้กินอยู่ครับ ขยันหาก็พอได้กินครับ ครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นครับ มาดูกันหย่อมนี้ครับ แต่กระจุกกระจิกครับ หนูมันยังไม่ทันโลมนะครับ อู้ นี่รอยโกยใหม่เมื่อคืน เห็นครับ นี่ไงครับ นี่ก็รอยโกยใหม่ครับ ไป ไป โอ้ ตาย ม่วงอยู่ไงอยู่งั้นครับ หลังนี้คือกันครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอ้ ไม่มีเลย ศูนย์เลยครับ คือไม่ออก ไปครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นครับ ครับ อันนี้ก็เก็บได้สองหลังแล้วครับ ไม่มีฉาก ไม่มีซูนเลย นี่ครับ แล้วมันลุ้นอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ข้างหน้านี่ เหมือนเดิมครับ ไม่มีจักดุกจักดิกเลยครับ หนึ่ง สองหลังครับ สามหลังครับ อยู่เหมือนเดิม แต่ฟากนู่นนะครับ เดี๋ยวเนี่ยดูฟากนู่นก่อน ชึบชึบ เย้ คือเดิม รอยมันก็วิ่งอย่างนี้ครับ แต่ว่ามันไม่เห็นติด ไปครับ กลับบ้าน โอเคครับ ก็มีได้ วันนี้เชิงหมานหน่อยครับวันนี้ เมื่อวานนี้ไม่หมานครับ ยังไม่ได้ลงคลิปเลย แต่วันนี้ก็หมานอยู่ครับ ดักหนู แต่ว่ามันก็เป็นหนูท้องขาวเลยเนาะครับ หนูท้องขาวนี่ถ้าอยู่ในนา มันก็กินอร่อยอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยู่ตามบ้านตามอะไรเราจับมาขั่วนี่ มันกินยังไงไม่รู้ มันกินไม่สนิทนะครับ มันไม่เหมือนอยู่ตามนา ตามนามันกินข้าวกินหญ้ามันมันเด้ครับ อยู่ในบ้านมันก็กัดของกัดอะไรนะครับ มันกินอะไรก็ได้กลิ่นนั่นเลยครับ มันเป็นกลิ่นตัวออกครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับคลิปนี้ ไปครับ เดี๋ยวไปปิดคลิปกันเลยครับ นี่ครับ ผลงาน หนูท้องขาวสองตัวครับ ก็เมื่อคืนนี้ได้ไปอีกตัวหนึ่งก็เป็นสามตัวครับ โอ้ พอมีให้ใส่อยู่ครับหนู ใส่ทางนู้นมา มันพอมีอยู่ครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปดักทางบนนู้นหน่อย เพราะว่าเขายังไม่ค่อยเกี่ยวข้าวนะครับ ทางเขามันยังเต็มทุ่งอยู่นะ นะครับ เอาเลยครับ แล้วฝากติดตามชมคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไปนะครับ